พามบามพาม สวัสดีค่ะพบกับพิมพ์นะคะในช่อง ME PIMMII วันนี้นะคะเราจะมาทำยำกินกันแต่ว่าจะเป็นยำอะไรเดี๋ยวเราต้องไปดูนะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราจะมาทำยำนะคะที่ใส่นี่เลยนะคะ นี่เป็นยำตีนไก่นะคะ หรือว่ายำเล็บมือนางแล้วก็ใส่กุ้งนะคะ แล้วก็มีเป็นผักนะคะ ก็มีมะเขือเทศนะคะ มีหัวหอมแล้วก็มีหมูยอนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำยำกันนะคะ เราต้องใส่อะไรบ้างคะ
ใส่น้ำเชื่อมไป
เราจะใส่น้ำเชื่อมก่อนนะคะ น้ำเชื่อมเราใส่ประมาณ4ช้อนอันนี้ตวงมาแล้วนะคะ
อ่ะไปงั้นก็
4ช้อนโต๊ะนะคะตะลึงตึกโต๊ะ
อย่าให้เหลือค่ะอย่าให้เหลือไปไป
น้ำมะนาวนะคะเราจะใส่ทั้งหมดแป๊ะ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 ตวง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 ใจเย็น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 2 3 4 5 6 7 8
ต่อไปค่ะเราจะใส่เป็น น้ำกระเทียมนะคะ อันนี้ใส่
กระเทียมอะไรอ่ะ
น้ำกระเทียมธรรมดาแหละ
กระเทียมดอง
อ๋อกระเทียมดองนะคะอันนี้ใส่2
สี่
4ช้อนนะคะ สูตรอันนี้มันเป็นสูตรแบบ
สูตรพิมพ์เอง
สูตรเราเองใช่ค่ะ
ไม่ใช่
ต่อไปนะคะเราจะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ อันนี้ใส่ทั้งหมด4ช้อนเหมือนกันค่ะ
ไป 1 2 3
ต่อไปนะคะเราใส่พริกเกาหลีลงไปนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วแต่ความชอบนะคะใส่
2 ช้อน อันยองอาเซโย
ไปเลยนี่ค่ะโอ
มันก็จะเพิ่มค้วามเผ็ดไม่ใช่เพิ่มสีสันให้แดง
สีสัน สุกซิกมากค่ะ ต่อไปเราจะใส่เป็นพริกไทยไม่ใช่พริกไทยนะคะพริกของไทย ลงไปนะคะใส่
พริกจินดาใส่
ลงไปชอบเผ็ดแค่ไหนก็ใส่ลงไปแต่เราไม่ชอบเผ็ดนะเราใส่แค่ช้อนเดียวพอเพราะว่าเราเป็นคนแบบไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่
ช้อนเดียว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่จานกันดีกว่าตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปใส่จานกันค่ะ
ไป
นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ <laughs> มาเริ่มกินกันนะคะ เพราะว่าเราทำเสร็จแล้วแล้วมันก็ออกมาดีมากนะคะ
มากมากเพราะว่า
วันนี้เรามีไข่ต้มเลยทุกคน แม่ต้มไว้
ไข่ตุ้ม
ไข่ต้มที่แบบ คือมันจะแบบพิมพ์กับแม่นั่งแกะใช่ไหมทุกคน พอต่อดวงฟองที่แม่แกะคือมันออกมาดีมาก มันสุกดีมาก แล้วพอเป็นฟองที่พิมพ์แกะ
อันนี้คือน้องพิมพ์ที่แกะ
คือมันมีแต่แบบที่มันแบบเหมือนจะไม่สุก
เป็นแบบว่าเป็นลูกครึ่งลูกครึ่ง
มันก็เป็นทุกลูกเลยนะ ลูกครึ่งสุกครึ่งไม่สุกครึ่งอะ
ใช่ ไม่ได้หิวนะแต่ว่าเราเริ่มกินกันเถอะ
นี่
อันนี้คือแบบสีสันสวยงามมากคุณผู้ชม่
ใช เพราะว่าเราใส่พริกเกลือลงไปนะคะทุกคน
ใช่มีกุ้งด้วยเราเป็นคนแบบจะเริ่มจากกุ้งก่อนเลย
เราเป็นคนชอบ อันนี้นะคะ
อันนี้ถ้าเกิด
อุ้ยรู้นะทุกคนดู น้ำช่ำๆน้ำช่ำๆดูจ้า ตักน้ำสักหน่อย
พิมพ์วางอาวุธลงเถอะ
กุ้งดีมาก
อืม
น้องพิมพ์ไม่วางอาวุธเลยคุณผู้ชม เหมือนน้องพิมพ์จะมีเรื่องตลอดเวลา
อร่อย
น้องพิมพ์มีเรื่องกับแม่ตลอดเวลา น้องพิมพ์จะไม่หันช้อนไปทางใครเลยจะหันช้อนมาทางแม่ตลอด
หมูยอค่ะ
อันนี้คือรสที่ พิมพ์ชอบเลยเพราะว่ามันไม่เผ็ด
ค่ะเปรี้ยว
ไม่เผ็ดมาก
เปรี้ยวหวาน ชิม
อันนี้สูตรนี้เอาไปทำกินได้นะคุณผู้ชมก็คือแบบอร่อยเลย
แต่ว่าถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกเพิ่ม
ใช่
ถ้ารสชาติแบบโอเคเลย
อันนี้ฝูงบินเริ่มมาแล้วนะคุณผู้ชม
อุ้ย
ชิมขี้เก๋ว่ะ
<laughs>
อุ้ย
อุ้ย หนูจะมือไม้อ่อนนะคะทุกคน
น้องพิมพ์ชอบมากเลยไออะไรนะหอมหัวใหญ่เนี่ย บาส
อืมเอาเรื่องน้อง
อืม
อร่อยมากทุกคน
ทานกุ้งทานกุ้ง
ถ้ายำรสเผ็ดๆมากๆก็สู้ไม่ไหวอ่ะ มันจะกินได้น้อยเพราะเรากินเผ็ดไม่เป็น
นี่ก็คือแบบ จะให้ดูกุ้งก็คือแบบถ้าเป็นส่งลองใช้เยอะมาก
อันนี้กุ้งในบ่อเรา
ไม่ใช่ซื้อมาทุกคนแม่โม้
<laughs> คืออันนี้ถ้าเป็นบ้านเราเรียกกุ้งฝอยนะ ใช่ไหม กุ้งฝอยที่อยู่ในบ่อเรา <laughs> โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ อืม
นกร้องนะคะนกเกาหลัง
น้องพิมพ์
ฝนจะตก
มันกินด้วย
ก็อะไรเนี่ยวะเนี่ยก็อะไรวะเนี่ย
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
ระบาดหัวแทบหลุด
ไอเป็นนางเอกมิวสิกนะคะตอนนี้ กินยำกลางสายฝน
เดินท่ามกลางลมฝน
จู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 
ไม่เคยฟัง
จำเนื้อไม่ได้ครับเนื้อมันนานมาก ตั้งแต่สมัยเนี้ยแม่ยังสาว
เราเรียนไม่เกิดหรอก
เฮ้ยทำไมบุรีอ่ะ ไม่ยังสาวสวยอยู่เหรอ
ๆอืม
คือลองกินแล้วซดน้ำ
พิม ต้องมีน้ำหน่อยต้องกินพร้อมน้ำ
พร้อมน้ำ
น้ำยำ
อืม
อืมนี่
โอ้โห
จัดไป
โอ้โหคุณก็ที่ครึ่งลูก
ต้องสดน้ำด้วยคุณผู้ชม
กินกันนะ
ยำดีมากทุกคน ไข่ดีมาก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 
ต้องลองกินตะไคร่ต้องลองกินตะไคร่แล้วนะ
รูปวันนี้เป็นยำไข่
ใช่
กุนะ
อืม
ดีกุ้งแบบ
กินกับผักอร่อยมาก
อันนี้น้องพิมพ์จะอันนี้นะครับ พิมพ์จะเล่นตะกุ้งแล้วนะคุณผู้ชม
ห่างแล้ว
ห่างกินได้น้องพิมพ์ห่างกินได้ อืม
ดีเนาะ
เหมือนยำไข่เลย
ยำไข่ กินไม่พูดไม่จากันเลยนะคะตอนนี้ อร่อยจัดมาอร่อยจริงๆทุกคน
อันนี้ส่วนนี้เอาไปทำกินได้เลย อันนี้จะมีลูกโดดนะคุณผู้ชม <laughs> นี่ <laughs> อันนี้ลูกโดด
น่ากินเนาะ
ลูกกินสิก็ลูกโดดอ่ะ แม่กินลูกโดด เออแพ้พันแพ้ อือหือฟันเหล็ก ฟันเหล็กกัดทิ้งเหล็กหลุดออกมาแปลงอยู่ที่เดิม
กุ้ง เราเน้นกินกุ้งเพราะกุ้งอร่อยมากคน
คือกุ้งแบบมันสดไงมันก็เลยแบบอร่อย
ตักเมื่อคืน
กุ้งไม่มีแฟนนะเนี่ย
กุ้งโสด พามบาพาม
กุ้งสดก็มา
วันนี้ไม่จะลุกจังอุ้ย
อืม
เออ
โอ้ยอยากกินกระแตงอร่อยมาก
หมูยอนะ
อร่อย
อืม
อันนี้ไปซื้อหมูยอร้านนี้เขาบอกว่าอร่อยมากยี่ห้อเนี้ย ไม่เคยซื้อลองมาลองซื้อมาเออก็อร่อยจริงๆนะ
อย่างนี้เท่าไหร่เรากินได้นะ
แต่ว่าไอ้ยี่ห้อที่เราซื้อมากินประจำอ่ะมันจะไม่เหมือนอันนี้ไงมันจะนิ่มกว่านี้
แม่แม่ปักเพื่อนแม่ปักเพื่อน
ไม่ทันละ
โอ้โหไม่ทัน กำลังจะเช็ดปากให้แม่เชียวเชียว
พี่เขาจองตั้งนาน
ไม่งั้นเดี๋ยวหัวหลุดแบบพิมพ์เมื่อกี้
อันนี้ค่ะ
เอาคืนเหรอ
ใช่พิมพ์รอคืนอยู่
ก็กินน้ำยำคุกกี้สวย
อื
เล็บมือนางคุณเดอะเบสมาก
น้ำหอมก็อร่อย
ปกติว่าเราจะกินนี่ยำวุ้นเส้นใส่เล็บมือนาง
เล็บมือนางเรียกง่ายๆว่าตีนไก่
ตีนไข่
เท้า
เท้าไก่
ภาษาอังกฤษคืออะไรพิมพ์
Chicken foot
ไม่ใช่ ทีนไข่
จริงๆ แล้วต้องอ่านว่าชิคเก้นฟีท
ราคาไข่
ทีนไข่
จังจังเลยเนี่ย
ทำไมจางอ่ะโหยคือต้องนานนะคือต้อง3 นาที
ถ้าเป็นขาไข่ขาไก่ขาไก่
อ๋อไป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 กิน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 
ขาไก่นี่คืออะไร
ขนมอะมันแพง
โอเค
อร่อยอร่อยอ่ะดีอ่ะดีอ่ะดี
อืม
อุ้ยนี่ไงเกือบเจอลูกโดดแล้ว ดีนะวิ่งหนีทัน
อืม
อืมตามอะไรเนี่ยแม่เรียกไปหมาใช่ไหมเนี่ย
เมื่อกี้เพิ่งจะเรียกมันมา
ไปไปกลับบ้านไม่ได้แล้วไป
ไล่พี่ไล่ไปแทนเหรอ
ใช่
<laughs> ยังยังนิ่งอยู่
ได้ได้7 ปี
ใจเย็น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 
คือมันจะปิวนะ
ตอนแรกว่าจะไปเดินเก็บกระถินนะคุณผู้ชม คนทำท่าครึ้มๆ น่าจะไม่รอดอ่ะ
ฝนตกอยู่ที่หน้าต่างมั้ง
เธอบอกว่า
เดี๋ยวเสร็จนี่ว่าจะไปตัดหน่อไม้ อะไรนะขอทีดิ
ต้นไม้ต้นไม้
อ๋อจะไปตัดหน่อไม้ เพราะว่าหน่อไม้เริ่มขึ้นแล้วฝนตก เอามาต้ม
น่ารักทุกคนวันนี้ก็มากินยำนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาได้ แล้วก็วันนี้เราก็ต้องขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ฝากติดตามนะคะ เพจ Facebook นะคะ ME PIMMII แฟนเพจแล้วก็ TikTok ME PIMMII 4289 แล้วนะคะแล้ววันนี้เราก็ต้องขอตัวไปกินต่อก่อนนะคะ อร่อยมากทุกคนสูตรนี้ไปทำตามกันได้นะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อร่อยมากทุกคน
ถ้าคอมเมนต์
ทำไมแม่หายแบบนี้ทำไมทำไมอยู่อะ
โอ้แม่กิน